ผมหาญ ส.สักกลินครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมรอรายการมาเป็นเดือนครับ
อืมอันนี้
ซ้อมตลอดครับ
อืมแล้วอันนี้เรารู้ตัวกี่วัน
ก็รู้ตัวประมาณสองเกือบสามอาทิตย์ครับ
สอบสามที่ก็ซ้อมปกติอยู่แล้ว
ซ้อมปกติครับ
อืมก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อ่าซ้อมอยู่ที่กำปั้นมวยไทยครับ โคราชครับ
อยู่ที่โคราชเลย
ครับผม
อืมแล้วมีใครเป็นคู่ป้าคู่ซ้อมบ้างอยู่ที่นั่นตอนนี้
ก็มีอ่ายอดพยัคฆ์ครับซ้ายห้วยแถลง แล้วก็แสงทองน้อยครับ
อ๋อก็คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ่าอายุยี่สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยประมาณห้าห้าสิบเจ็ดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
อ่ามวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับคู่ปรับเก่าเคยต่อยกันมาไฟต์หนึ่ง
ครับผม ครับ
เพชรลภา
ครับ
วันนั้นเป็นไงผล
ก็หาญชนะครับ
อ๋อชนะคะแนนเข้ามา
ครับผม
วันนั้นต่อยกันที่
อ่าหัวหินครับ
หัวหินอันนั้นก็ช่างต่อยเหมือนกันใช่ป่ะ
ชช่างต่อยครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นที่ต่อยกัน
ต่อยน่าจะต่อยร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสามวันนี้มาต่อยร้อยยี่สิบสามเหมือนเดิม
ใช่ครับ
เมื่อกี้สอบหนักยัง
สอบแล้วครับ
เป็นไงเกินหรือขาด
มาเกินอยู่ปอนด์หนึ่งครับ
ปอนด์หนึ่งก็คือเหมือนว่าวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายเอา
มาวิ่งเช้า ครับผม
แล้ววันนี้เรามาเจอเขาไฟต์ที่สอง
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ต่อยตามสไตล์ครับไปเรื่อยครับ
อืมแล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้ไขอาวุธอีกทีหนึ่งเนาะแล้วล่าสุดเราต่อยไหนมา
ครับ อ่าต่อยที่กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์นั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
อ่าปล่อยต่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
อ๋อชนะแล้วก็เลยวันนี้เข้ากรุงเทพเลย
ครับผม
ก็มาต่อยกับคู่ปรับเก่าเหมือนเดิม
ครับผม
วันนี้คือมาเต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอน
พร้อมมาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับผม
ไฟท์เราคุมมากี่กิโลครับ
อืมก็ซ้อมซ้อมเสร็จก็น้ำหนัก ก็เกินอยู่ประมาณโลนึงนะครับ
อืมก็คือก็คือไม่ได้คุมมาเลยก็ปล่อยมาเลย
ไม่ได้คุมไปมาสบายสบาย
อ่าต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่แล้วประมาณ
ประมาณ
หลัก
ร้อยกว่าครั้งนึง
ร้อยบวกแล้วนะเราคนจังหวัด
ครับผม บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเนี่ยนะ
ครับก็อ่าฝากถึงชาวบุรีรัมย์นะครับอ่าคนจังหวัดบุรีรัมย์ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้หาญด้วยครับ กลับมาภาคนี้ตั้งใจแน่นอนครับ
อืมเราหายไปในกรุงเทพนี่กี่เดือนได้
เกือบสามปีครับ
เกือบสามปีเลยเหรอนี่เพิ่งกลับมาใหม่เลย
ครับผม เพิ่งกลับมาใหม่ครับ
โหแล้วที่ต่อยกับที่เพชรภาที่หัวหินนั่นปีไหนอะ
เอ่อเมื่อสองเดือนที่แล้ว
สองสองเดือนที่แล้วนี่เองก็เลยแต่นี่คุณเข้ากรุงเทพว่างั้นเถอะ
ครับ
โอเควันนี้เต็มที่นะ
เต็มที่
เอาวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ